สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราพาทำ น้ำหมักจากเปลือกกล้วย เราเคยทำคลิปไปนานแล้วล่ะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ มันไม่ยากนะ เราไปขอเปลือกกล้วยให้เฮียไปขอเปลือกกล้วยมาจาก รัฐ <laughs> รัฐขายน้ำเต้าหู้ที่ตลาดไอยรา เราซีกันเราซีกัน <laughs> ได้ยินไหมจ๊ะสาวรัฐ <laughs> ขอบคุณมากๆนะที่เอาเปลือกกล้วยมาให้ พอดีรัฐเขาขายพวกกล้วยทอดใช่ไหม กล้วยแขกมันทอด อะไรเงี้ย แล้วมีร้านข้าวต้มด้วย ขายหลายอย่างอ่ะสาวรัฐเนี่ยขยันขยันขยันจริงๆ เดี๋ยวว่างๆก่อนเดี๋ยวพี่จะไปหานะจ๊ะ ไปกอดหน่อย ไปกระโดดกอดคอหน่อย หอมแก้มฟอดฟอด <laughs> ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ไม่เห็นยากเลยเนาะเราเคยทำคลิปแล้ว นี่ เอาน้ำใส่วันนี้ไม่ต้องร้องเพลงเดี๋ยวไปร้องท้ายๆคลิป นี่ อันนี้เทเลยนี่ เท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ นะ ใส่ใส่ให้หมดนี่ยังได้เลยรู้ป่ะเนี่ย เนี่ยใส่ให้หมดถุงยังได้เลยนะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาเนี่ย เอาไปใส่ตามต้นไม้ ตามโคน เนี่ย ตามตามกระถางเนี่ย เอามาใส่ตามกระถางนี่ได้นะ เนี่ย เอามาใส่ตาม กระถางพวกนี้ได้ได้หมด แต่จะเอาไปหมักไว้ใน เอ่อกระมัง ที่เราทำปุ๋ยน้ำหมักทุเรียนไว้ก็ได้ เนี่ยได้หมดอะใช้ได้หมดอะพวกเนี้ย ถ้าตามด้วยใครจะมีข้าวสารข้าวสวยข้าว แป้งข้าวเจ้าหรืออะไรก็ได้ข้าวเหนียวข้าว คือ ข้าว ที่มันเสื่อมคุณภาพด้อยคุณภาพแล้วข้าวเน่าอะไรเงี้ยก็ได้หมดอะ ประมาณนี้แหละโลนึง นะเดี๋ยวขยำ ขยำไปกับเขาเนี่ยแหละ วิตามินทั้งนั้นเลยนะ เปลือกกล้วยก็วิตามินเพียบเลย ฮะ เนี่ย บวกข้าวสารไปด้วยยิ่งวิตามินเยอะเลย เติมนมเปรี้ยวไปอีกขวดหนึ่ง ช่วยย่อยสลายเพิ่มจุลินทรีย์ ตัวดี เนี่ยหมักไว้นะแต่เราต้องหมักหมักไว้สักประมาณ จริงๆอ่ะการหมักการหมัก ทุกอย่างอ่ะ ถ้าหมักไว้สัก เจ็ดวันขึ้นไปจะดีมากเลยนะ เดือนหนึ่งก็ยิ่งดี เนี่ย หมักจนเขาย่อยสลายยิ่งดีใหญ่เลย พวกเนี้ยวิมีแถมกล้วยมาด้วย <laughs> พวกนี้มันเป็นวิตามินน่ะ วิตามินสูง โพแทสเซียมก็เยอะ เนี่ยเอามาทำปุ๋ยมงปุ๋ยหมักตักสาดสาดราดราดรดต้นไม้ไปโอ้ยเดี๋ยวเขาก็จะเขียวสดงดงาม ไปขอได้นะร้านไหนที่เขามีทำทำเอ่อเกี่ยวกับ ใช้กล้วยทำขนม ไปขอเข้ามาได้แล้วก็หมักไว้แค่นี้เอง เราเคยทำคลิปแล้ว พืชต้นไม้ของเราก็จะได้รับวิตามินต่างๆอันนี้ยี่หร่าที่เราใช้ ยอดปักชำนะจ๊ะ อันนี้อันนี้ขี้นก <laughs> เอาไว้ เนี่ยเราเอานี่มาปักชำไว้ด้วย ป้าป้าต้องกินเก่งๆอะชะพลูเนี่ยแต่ต้องปักไว้เพียบเลยเนี่ย เนี่ยเอามาปักปักไว้ติดหมดอะพวกยอดยอดยอดยี่หร่านะเนี่ยนี่ก็ใช่ นี่ก็ยอดยี่หร่าเห็นป่ะ เอามาทิ่มทิ่มไว้ผักปลังก็เอาก้านมาทิ่มทิ่มไว้ติดหมดแหละ อันนี้ผักหวานบ้านใช่ไหม เราเอามาจิ้มไว้หรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้ละ ไม่ใช่ผักหวานนี่นี่มันน่าจะเป็นกิ่ง กิ่งของอะไรนะ มันปูใช่ป่ะ จำไม่ได้เดี๋ยวก่อน อุ้ย <laughs> เอาไอ้นี่มาทิ่มไว้เห็นไหมแตกแล้วแตกแตกใบแล้ว นะหลับอยู่หลับอยู่ นะ เอ่อชะอมชะอม เอากิ่งชะอมมาทิ่มไว้ ส่วนกิ่งพวกนี้ จำไม่ได้ละแต่ ถ้าไม่ติดก็เอาออก อันไหนไม่ติดก็เอาออกอันนี้ติด อันนี้กิ่งชะอม อันนี้แตกยอดแล้วแตกแตกละแตกยอดเอามาทิ่มทิ่มไว้ อันนี้ อันนี้คือ อะโวคาโด อันนี้อะโวคาโดเอามาฝังไว้ <laughs> เอามาฝังไว้เนี่ย อะโวคาโด กินเสร็จแล้วก็เอาเม็ดมาฝังไว้ อืม นี่ก็ตัดกิ่งมาปักมาทิ่มไว้เหมือนกัน หม่อนหม่อนมอนบริเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุกิน <laughs> ใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆเอ่อชอบปลูกหม่อน ไปที่ช่องเดโชสุกินใครสนใจเกี่ยวกับฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งต้องไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะมีเพจเกษตรนอกโรงเรียนมีเพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะเข้าไปติดตามได้เลยใครชอบฟังเพลงเพราะเพราะยิ่งจะต้องเข้าไปติดตามนะจ๊ะ <laughs> เจ้าของช่องอารมณ์ดีดี ดีแบบล้นๆ <laughs> อันนี้ขึ้นช่ายขึ้นช่าย อันนี้ปักปักทิ่มจิ้มก็ติดแล้วเนี่ยพวกผักปลังเนี่ย สังเกตไหมว่าต้นไม้ที่เขาไม่โดนแดดอ่ะอย่างผักเป็ดเห็นป่ะ ผักเป็ดเนี่ย ต้นไม้อะไรแล้วแต่ที่ไม่โดนแดดเนี่ยมันจะไม่ค่อยเจริญเติบโตงอกงาม นี่ก็ อยู่ในหมองนี่แหละ ดูสิ ฮะ อะไรที่เขาไม่โดนแดดเนี่ยต้นไม้เนี่ย เขาไม่ค่อยโดนแดดอ่ะ โดนก็โดนครึ่งวัน โดนมาสาดสาดมาหน่อยเดียวครึ่งวัน ไม่มีที่ที่นะมีเห็นป่ะแต่มันไม่โดนแดดเนี่ย เห็นไหมมันไม่โดนแดด เนี่ย ส่วนนี้ ป้าป้าเราได้ กากกาแฟมาเยอะเลย ได้มาประจำมาที่ร้านไทยวัสดุอ่ะป้าป้าเราเขาไปตีสนิทไว้ เมื่อก่อนน่ะเอ่อสังวานน่ะน้องที่ออฟฟิศที่บริษัทตอนเฮียเขายังไม่ได้เกษียณนะ เขาก็จะเอามาให้ประจำนะสังวานน่ารักได้ยินไหมจ๊ะสังวานสังวานนารอนจะช่วยกันเก็บกากกาแฟมาให้ตลอดเลยนะ กากกาแฟมันมีไนโตรเจนค่อนข้างสูงเอาไปแช่น้ำเอาไปแช่น้ำไว้นะแช่น้ำเราเคยทำคลิปแล้ว แช่น้ำแล้วเอาไปรดราดได้หรือเอาไปผสมดินก็ได้เนี่ย เอาไปผสมดิน เนี่ย มีมาก ก็ผสมเยอะได้ ไม่เป็นอันตราย ถ้าเขาเป็นเชื้อราสีส้มนะต้องเอาไปตากแดดนะจ๊ะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามีเชื้อราสีส้มก็เอาไปตากแดด โอ้โหเรามีปุ๋ยอีกเยอะแยะแบะเป็นลมนะคะ เอออันเนี้ย โรยอะไรไว้ยังจำไม่ได้เลย แต่เราลองเอากิ่งของนั่นมาปักไม่ติดเดี๋ยวเอาออกก่อน อันนี้เป็นกิ่งของที่เราเอ่อ กิ่งอะไรหลังบ้าน ขี้เหล็กขี้เหล็กเราลองเอามาตัดปักนะไม่ติด <laughs> มีอะไรก็ตัดปักมัน นี่มีข่าวดี ข่าวดีของเราคือ กิ่งของเนี่ยฟูหมักไม่ใช่ฟูหมัก กิ่งของเออเดี๋ยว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  โมโลเฮยะ ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์นะ ปรากฏว่าตัดกิ่งเข้ามาปักชำได้นะจ๊ะแต่ยอดเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม สรุปแล้ว ตัดกิ่งมาปักชำได้ เนี่ยติด ยอดนี้ติดแล้ว เห็นไหมว่าตัดกิ่งมาปักชำได้ ฟูหมักก็เก็บไปกินอร่อยดีสรุปแล้วจะเหลือให้ <laughs> จะเหลือทำเมล็ดพันธุ์ไหมเนี่ย <laughs> สงสัยไม่เหลือทำเมล็ดพันธุ์ นี่ถั่ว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 ขึ้นแล้วถั่วถั่วเรื่อยแล้ว เอา นี่ถั่วเธอเปลือกถั่วเนี่ยมาใส่ไว้นะในเปลือกถั่วเขาก็มีไนโตรเจนสูงนะ ทำให้ช่วยย่อยสลายดินได้ดีมากๆเลย นี่ เนี่ยเราเอามาปักไว้เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย เอากิ่งเล็กๆมาปักไว้ กิ่งของเนี่ยเนี่ยตัดตัดตัดแล้วก็กดข้อให้จมเนี่ย สรุปโมโลฮิยะนะตัดกิ่งปักชำได้นะ เอ๊ะดีจังเลยทีนี้เราขยายได้ไม่รู้จบเลยทีเดียว อุ้ยเป็นไงจ๊ะ หอม เอ้ยผักชีลาว อืม อันนี้ของน้องบียังไม่โผล่มาเดี๋ยวกัน โผล่มายังโผล่ยัง ฮะเอ๊ะโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว หอมแย้กับกับอะไรนะ กับมะอึกมะอึก สองกระถาง อันนี้ผักอะไรผักกาดเอาใส่ใส่ไว้ ใช่เปล่า ไม่รู้ใช่เปล่าหอมแย้ของน้องบี ต้องรอลุ้น น้องบีบอกว่ามันจะอาจจะขึ้นยากหน่อยแต่ถ้าขึ้นแล้วโอ้โห ขยายได้ไม่รู้จบ เออนี่ เออ เอา จิงจูชายจิงจูชายเออใช่เราไปเอารื้อออกมาจากตรงนู้นหม่องนู้นแล้วก็เอามา ใส่กระถางนี้ ใต้กระถางเนี้ยเป็นอะไรรู้ป่ะ เราเอาเปลือกทุเรียนมาใส่ไว้ รองก้นกระถาง <laughs> เออ อะไรที่มันเป็นปุ๋ยได้อะทำเพลินจริง ส่วนโซนนู้นไม่ต้องห่วงโซนนู้นที่เขียวขจีนั่นเพราะว่า หม่องนู้นเราเอาปุ๋ย เศษใบมงใบไม้ไปกองกองไว้ เห็นป่ะเริ่มจะมองเห็นด้านหลังแล้ว ตอนแรกกองสุม เป็นแน่นอนเลยภูเขาเลยสูงเลย อืม เอาเอาเอาอัปเดตไปทีละหม่อง อันนี้กิ่งมันปู ติดแล้ว เนี่ยเอากิ่งมันปูมาตัดตัดปักปักชำชำทิ่มทิ่มไว้เนี่ย ส่วนนี้คือกิ่งผักหวานบ้าน เราก็มาตัดไปทิ่มทิ่มไป อะไรที่มันขยายตัดกิ่งปักชำได้ก็ขยายเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้เรามีกินตลอด ผักชีลาวก็จะ เอามาปักชำเหมือนกัน เนี่ยอย่างเงี้ยเวลาปักติดเขาก็จะแตกใบแตกยอดออกมาอย่างเงี้ยเห็นไหมผักหวานบ้านเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ตัดกิ่งผักปักชำทั้งนั้นแหละ ตัดกิ่งแล้วมาทิ่ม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  พอเขาออกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเด็ด ยอดไปกินพอเด็ดยอดไปกินเดี๋ยวเขาจะแตกใหม่อันนี้ดูท่าทางจะป่วยเนี่ยไม่สบายนะเดี๋ยวตัด ถ้าป่วยก็ตัดทิ้งไม่ใช่ตัดทิ้งหรอกตัดต้นเขาออกเดี๋ยวให้เขาแตกใหม่ อันนี้ฟ้าทลายโจรปล่อยไปเลยนะเพราะเราปลูกไว้เยอะเราต้องการที่ใช้มาช่วยไล่แมลงหวี่ขาว ถึงแม้มันจะได้ไม่มากแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส แต่มันก็ช่วยดีนะ เนี่ย เก็บมะเขือเปราะกินตลอดเลยเนี่ย ป๊าป๊าเราอ่ะ เขาออกมาให้กินตลอดเลยนะ มะเขือเปราะ กระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอนอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนส่องยิ้มเยี่ยมมองแล้วท้องลูก <laughs> อันนี้ ไปเอากิ่งของมะนาวแป้นดอกพิเศษเอามาลงเอาออกจากแก้วมาแล้วก็มาใส่ไว้แล้วเนี่ย กิ่งมะนาวที่เราตัดปักชำไว้นะ อันนี้นี่นี่ นี่เห็นไหม เอ๊ะเอามาทิ่มไว้ดิเอามาทิ่มไว้ในหม่องของผักบุ้งด้วย เด็ดยอดไปกินนะผักบุ้งผักบุ้งเราเอา เนี่ยเอามาจิ้ม ไปตัด ข้อเข้ามากดลงให้จมเลย ขยายพันธุ์ได้ ติดดีนะเนี่ยดอกเนี่ยฮะ ติดดีนะ สับปะรดสีม่วงนะ เห็นไหมแต่ยังไม่ติดลูกนะ เห็นไหม ติดดอกติดดอกดีดีดิ เนี่ย ดูดูเห็นป่ะ ติดดอกดีนะเนี่ยแต่ยังไม่ติดลูก รอก่อนรอก่อน รอกินเธอนะจ๊ะ เนี่ย สับปะรดสีม่วงที่เราเพาะจากเมล็ดนะ กินกินซื้อมากินแล้วก็เอามาโรยไว้เดี๋ยวก็ได้กินแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ อืม ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย เห็นซากคันไทยแล้วเศร้า เห็นอะไรเราเห็นไอ้นี่เห็นเถา เห็นเถา เถาของ อ่า อ่ะเถาเถา เถาตำลึง เถาเถาตำลึง เห็นเถาตำลึงเลื้อยขึ้นไปนู่นแล้วเดี๋ยวต้องไปดึงลงมาให้กระต่ายกิน อืม เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube เหมือนเดิม ขยันเข้าขยันเข้าตอนนี้เราก็กำลัง ปั๊มอีกช่องหนึ่งให้ผ่านกฎ หนึ่งพัน ซับ เดี๋ยวก่อนช่องที่เราดูแลอยู่ตอนนี้ทั้งหมด เอ่อสี่ห้าหกช่อง หกช่อง ใช่ ไม่ใช่หกช่องนี่เราเปิดอีกตั้ง สี่ช่อง <laughs> แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเปิดช่องมอคค่านี่ก็ปล่อยไว้งั้นนะปล่อย ปล่อยเดี๋ยวมีคนมาเจอเองอ่ะคอกี้อ่ะหมาพันธุ์คอกี้ แมวของลูกสาวเดี๋ยวก็มีคนมาเจอเองอ่ะ เปิดเปิดทิ้งไว้ก่อนที่ YouTube มันจะแบบว่าออกกฎบ้าๆบอๆคอแตกไม่กี่ <laughs> เอออยากให้เพื่อนๆนะทำคลิปลง ช่อง ลงไปแบบ เรื่อยๆไม่ต้องสนใจยอดวิวหรือยอดวิวมันตามมาเองนะ คนที่ทำช่องปลูกผักเนี่ย รับรองได้เลยเราเจาะกลุ่มปลูกผักตั้งชื่อช่องให้มันเห็นชัดๆเลยว่าปลูกผัก นะ ถ้าเราจะไหนๆก็เบนเข็มมาทางนี้แล้ว เพราะว่ากลุ่มปลูกผักเนี่ยเป็นอะไรที่กลุ่มใหญ่พอสมควร พอช่องลอยตัวแล้วไม่ต้องไปวิ่งตามซับเลยเดี๋ยวซับมาเอง พวกเรารอใครรู้ไหมตอนนี้ฮะ พวกเรารอใครรู้อ่ะ รอคนที่รักแล้วก็ชอบเราจริงๆมาเจอเราอ่ะ เออชอบในตัวตนชอบในการนำเสนอของเราชอบในสิ่งที่เราเป็นตัวเราเองไงเข้าใจป่ะ เออชอบโอ้ยนี่มันห่าวๆนัวเลยชอบชอบชอบเอ้ยอะไรเงี้ย คนไหนไม่ชอบบอกหุ้ยนี่แม่งปาก <laughs> ห่าวห่าวเกินไม่ชอบเดี๋ยวเขาก็หายไปเอง คือเขาเข้ามาดูแล้วเขาไม่ชอบเขาก็ไม่กดติดตามอยู่แล้วใช่ป่ะ ส่วนคนที่เขาชอบเราจริงเดี๋ยวเขาจะกดติดตามแล้วก็นั่นแหละจะเป็นทรัพย์ที่ถาวร เข้าใจทรัพย์ที่ถาวรใช่ไหม เขากดติดตามแล้วเขาไม่ไปไหนเลยทีนี้เขาติดเราด้วย อย่างที่บอกอ่ะ เหมือนเราอ่ะเราชอบช่องเกษตรช่องปลูกผัก ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปเยี่ยมช่องหลายๆช่องเลยนะ แต่จะเข้าไปเยี่ยมช่องที่เข้ามาที่ช่องเราเนี่ยแหละ บางทีเราก็ลืม ลืมไปเลยว่าเออช่องปลูกผัก ที่เราเคยชอบอยู่เขาโพสต์นู่นโพสต์นี่อะไรเงี้ยพอดีงานยุ่งด้วย ยุ่งอีลุงตุนังไปหมด เลยอยากจะให้ ใช้เวลาทำอีกช่องหนึ่งช่องต้อมชดา ปลูกผักสวนครัวนี่แหละ เราพยายามจะทำให้ถึงพันซับพอถึงพันซับเสร็จเรียบร้อยแล้วคือผ่านกฎข้อแรกเราก็ ไม่ต้องทำอะไรแล้วปล่อยให้ช่องมันลอยตัวไป แค่นั้นเอง ช่องลอยตัวเนี่ยมันก็จะดีอย่างนะ ถ้าช่องลอยตัวจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ตั้งแต่คลิปปีที่แล้วเงี้ย คอมเมนต์ชมมั่งคอมเมนต์ด่ามั่งคอมเมนต์มีเป็นคำถามมั่ง พอเราเห็น ต้องต้องไปโหลด วาย ที Studio มานะเพื่อนใหม่ๆนะเข้าใจป่ะไปโหลด วาย ที Studio มานะ เวลามีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อให้เป็นสิบปีอ่ะไปคลิปย้อนคลิปไปเป็นสิบปีนะเรายังเห็นคอมเมนต์เขาเลย เออต่อให้เขา มาคอมเมนต์คลิปเมื่อสิบปีที่แล้วก็ยังเห็นคอมเมนต์เขาเลย เพราะฉะนั้นไปโหลด วาย ที Studio มานะ เวลาถ่ายคลิปอย่างที่บอกอ่ะให้ถ่ายแนวนอน เอาไม่ได้เอาเครื่องนั้นมาอีก <laughs> ให้ถ่ายแนวนอนนะจ๊ะ มันจะได้ภาพมุมกว้าง ไปละงานเยอะ ขอบคุณสาวรัฐมากๆนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> ไปละแค่นี้นะ